ยิ่งคุณพูดคำนี้คุณยิ่งจนมากขึ้นทุกทีครับ มันเป็นไปไม่ได้ เงินหายาก ตอนนี้ชีวิตฉันลำบากมากเลย เศรษฐกิจมันไม่ดี อยากรวยอยู่นะ แต่ว่าฉันถ้าเกิดว่าฉันอยากจะทำสิ่งนี้ แต่ว่าฉันก็เดี๋ยวก่อน เอาไว้ก่อน รอก่อน กี่ครั้งนะครับ แล้วก็กี่ปีแล้วที่คุณพูดคำคำนี้นะครับ มันทำลายชีวิตคุณมากแค่ไหน ถ้าให้คุณเนี่ยลองนับคำพูดเหล่านี้กี่ครั้งนะครับ น่าจะเกินเป็นหมื่นครั้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากจะฝึกตั้งสติ แล้วก็จับตัวเองให้ทัน แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเรื่องการเงินและความร่ำรวยนะครับ เราลองดูก็ได้ ฉันเก่งมาก เงินหาง่ายมาก ทุกอย่างมันเป็นไปได้ ฉันเป็นเจ้าของชีวิตฉัน ฉันจงใจใช้ชีวิตที่ฉันเลือก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนรวย เงินหาง่ายมาก ฉันค้าขายดี พูดไปเลยครับ ประโยชน์ที่คุณต้องการ ฝึกตัวเองสั้นๆ เล็กๆ จาก self talk แบบนี้ เพราะ self talk ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนในการที่คุณจะสร้าง affirmation ให้กับตัวเอง ให้สมองมันจำ ให้ตัวเองมันจำ จนเกิดความรู้สึก และเกิดเป็นความเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นสร้างรูปแบบเล็กๆ แต่ทำทุกวันก็ทำให้คุณเนี่ยมีความเชื่อที่แข็งแกร่งได้ขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องของการเงิน การใช้ชีวิตและความสัมพันธ์ อยากได้เรื่องอะไรจงพูดในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ